สวยมาก ผ่านไปแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง เปลี่ยนจากคนนี้นะคะ กลายเป็นนี่
จบปัญหาหน้าไม่เรียวแบบถาวร ทำครั้งเดียวไม่ต้องทำซ้ำ
มาเลือกที่นี่เลยค่ะ ดูดไขมันออกไปเลย เพราะว่าพักฟื้นไม่นาน เจ็บตัวน้อย แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น จากปกติเวลาเราก้มอะค่ะ มันจะเห็นแบบเป็นชั้นเลย เป็นชั้นเหนียงออกมาเลยค่ะ เราก็เลยเลือกมาดูดไขมันเหนียงเกาะที่ KMB ค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลของคุณหมอลูกหนู ซึ่งเราได้ยินชื่อเสียงของเขาแบบมานานมากๆ แล้วแผลที่นี่ก็เล็กมากๆด้วยนะคะ หันซ้ายหันขวาไม่เห็นแผลเลยค่ะ อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้มาลองตัดสินใจเลือกที่นี่นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์เขาดีจริงๆ
ใครสนใจส่งภาพหน้าเข้ามาประเมินเบื้องต้นฟรีเลยค่ะ ส่งมาตอนนี้รับโปรสุดจึ้งทันที สงวนสิทธิ์ให้ลูกค้าเจ็ดคนแรกเท่านั้นนะคะ